เอามาฉันรักการเปลี่ยนโต๊ะใหม่ที่สุดเลย นี่มันที่ดีนะพิงกี้พาย ใช่ดีมากฝั่งตรงข้ามเลย นั่นเลยทุกคนจ้าสวัสดีตอนเช้าจ้า วันนี้ครูจะมาแจ้งข่าวนะคะ วันนี้ครูว่าครูจะไป วันนี้คุณครูมีงานครูจะไม่ได้อยู่นะคะ อย่างนั้นเล่นเงียบๆนะ ถ้าเกิดใครมีงานค้างก็เอางานค้างขึ้นมาทำ อย่างนั้นครูไปก่อนนะคะ ว้าวดีมากๆเลย ใช่ดีมากเลยดีมาก ดีมากเลย นี่ไทไลท์ฉันว่าวันนี้ครูต้องไม่อยู่เพราะฉันเห็นคุณครูว่ามีงานยุ่ง ฉันซื้อเค้กมาฝากเธอด้วย ฉันว่าเป็นรสที่เธอชอบ ไหนเหรอ นี่ไงเค้กลิ้นเธอชอบไม่ใช่เหรอ แต่ฉันให้เธอคนเดียวเลยนะ ว้าวเรนโบว์แดชเธอใจดีที่สุดเลย ฉันขอบคุณเธอมากๆ มีน้ำใจมากเลย เอ๊ะนั่นมันก็ขอโปรดฉันนะทำไมเธอไม่ซื้อให้เอ๊ะทำไมเธอไม่ซื้อให้ฉันบ้าง เออไม่อะฉันไม่รู้ว่าเธอชอบรสนี้ โอ๊ย ถ้าอยากกินบอกฉันได้นะ ฉันทำเองเลย พายก็ได้เลย โอ๊ยไม่อะแอปเปิลแจ็ค ขอบคุณเธอมากนะ ฉันขอเก็บเค้กก่อน เก็บแล้ว เราออกไปเล่นข้างนอกกันไหมเรนโบว์แดชอ่าดีเลย วันนี้ฝน เออ แต่ทุกคนวันนี้ฝนตกนะ แต่ฝนยังไม่ตกนี่นาอย่างนั้นเราก็ไปเล่นกันได้ ไปละฉันด้วย ให้เราไปเล่นข้างนอกกันไหมพิงกี้ เออ ไม่อะ โอ้ย อย่างนั้นฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ โอ้ยฉันไม่อยากจะช่วยทำไมเรนโบว์แดชทำไมเธอไม่รักฉัน ฉันอุตส่าห์ให้เธอทั้งหัวใจเลยนะ เรนโบว์แดช โอ้พิงกี้พายเธอรักเรนโบว์แดชจนขนาดนั้นเลยเหรอเธอยังไม่รู้เหรอว่าฉันอุตส่าห์มีใจให้เธอมากเพียงใดนะ อ้าวไงหวัดดีแอปเปิลแจ็คจ้าเลิกเรียนแล้วเหรอ อืมค่ะแม่ แอปเปิลแจ็คเป็นอะไรของเขาหน้าทำไมหน้าเขาเหมือนอกหักจังเลยแฮะ น่าเบื่อจัง พี่แอปเปิลแจ็คคะหนูทำการบ้านไม่เป็นสอนหนูหน่อยได้ไหมคะ เออแอปเปิลบูมเอาไว้ก่อนได้ไหมพี่ไม่ว่าง ฮะทำไมคะ พี่ขอตัวก่อนนะ เออพี่แอปเปิลแจ็คโอ้ยช่างมันเถอะ